โรงเรียนตลิ่งชันวิทยานุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัย เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยห้า คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน มีนายไตรภูมิอ้ายวงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนตลิ่งชันวิทยานุสรณ์ ตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบันโรงเรียนตลิ่งชันวิทยานุสรณ์ กำหนดแนวทางการดำเนินงานเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามรูปแบบการบริหารคุณภาพการศึกษา องค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข ควิกวิน ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนโยบายจุดเน้น ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคล พัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีทักษะสมรรถนะที่ครบถ้วน โดยส่งเสริมให้เข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ และตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งภายในและภายนอกอีกทั้งสนับสนุนบุคลากรให้มีความก้าวหน้าในสายงานที่รับผิดชอบอีกด้วย การแก้ไขปัญหาหนี้สินครู โรงเรียนได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรในโรงเรียนได้รับความรู้และข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้สินของครูอย่างสม่ำเสมอ เช่น การประชาสัมพันธ์ข้อมูลผ่านกลุ่มไลน์โรงเรียน การสนับสนุนให้บุคลากรในสังกัดเข้าร่วมรับการอบรมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเงินเป็นต้น การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก จากบริบทของโรงเรียนตลิ่งชันวิทยานุสรณ์ได้มีการพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษา เพื่อจัดการศึกษาของโรงเรียนให้มีคุณภาพ มุ่งสู่ความเป็นเลิศ ทั้งในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ด้านการบริหาร และการจัดการด้านทรัพยากรบุคคล และด้านความรับผิดชอบต่อสังคม โดยใช้ระบบการบริหารงานคุณภาพ สอดแทรกอยู่ในกระบวนการดำเนินงานทุกขั้นตอนอย่างเป็นระบบและยั่งยืน โดยกำหนดเป็นวิสัยทัศน์ คือ ภายในปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และจัดการเรียนการสอนเพื่อฝึกทักษะการคิดแบบมีเหตุผล เป็นขั้นตอน สร้างทักษะพื้นฐานที่เชื่อมโยงสู่การสร้างอาชีพ เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำมาพัฒนาเป็นนวัตกรรม รูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กด้วย ที ดับเบิลยู เอส เอ็ม พี Model ภายใต้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ขั้นตอนการดำเนินการพัฒนานวัตกรรม คือ หนึ่ง วิเคราะห์บริบทของโรงเรียน วิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็ง ความคาดหวังของชุมชน ศึกษาแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ สพฐ สพม โรงเรียน สอง เลือกใช้หลักการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management เน้นการมีส่วนร่วมและกระจายอำนาจโดยหลักธรรมาภิบาล ใช้แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็ก ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นแนวทางในการกำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ใช้วงจรบริหารคุณภาพ พี ดี ซี เอ ในการวางแผนกำกับตรวจสอบทุกขั้นตอน สาม ตั้งคณะทำงานและภาคีเครือข่าย และ สี่ สร้างนวัตกรรมรูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กด้วย ที ดับเบิลยู เอส เอ็ม พี Model ภายใต้กระบวนการ พี ดี ซี เอ จากการใช้รูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กด้วย ที ดับเบิลยู เอส เอ็ม พี Model ภายใต้กระบวนการ พี ดี ซี เอ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ได้รับรางวัล หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภูมิภาค รางวัลระดับเหรียญเงิน เรื่อง รูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กด้วย ที ดับเบิลยู เอส เอ็ม พี Model ภายใต้กระบวนการ พี ดี ซี เอ จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา เป็นสถานศึกษาต้นแบบการบริหารจัดการเรียนรู้ Active Learning แบบ Fundamental เอ แอล Training จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัย เป็นสถานศึกษาต้นแบบการขับเคลื่อนการบริหารงานวิชาการ สู่การออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียน สู่การลดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss สู่ความเป็นเลิศของผู้เรียนตามทฤษฎีพหุปัญญา Theory of Multiple Intelligence ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัย เป็นสถานศึกษาที่ผ่านเกณฑ์การประเมินผลสำเร็จการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับพื้นฐาน จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย เป็นโรงเรียนที่มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของสถานศึกษาออนไลน์ อันดับที่หนึ่ง ในระดับ เอ เอ คะแนน เก้าสิบเก้าจุดเก้าสอง คะแนน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัย ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รักษามาตรฐานระดับเพชร ปีที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัย ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชร ปีที่หนึ่ง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทสถานศึกษา มัธยมศึกษาขนาดเล็ก เกียรติบัตรระดับยอดเยี่ยม จากกลุ่มพื้นที่การบริหารการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด การเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล โรงเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของเทคโนโลยีดิจิทัล ที่เป็นสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จึงได้มีการเสริมสร้างความรู้ให้แก่ผู้เรียนทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถรู้เท่าทันสื่อ และใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม การเสริมสร้างทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน โรงเรียนได้เสริมสร้างทักษะอาชีพ ผ่านรายวิชา โครงงานอาชีพ กิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมเสริมหลักสูตรอื่นๆ จนนักเรียนสามารถสร้างรายได้ด้วยตนเอง การสร้างความเข้มแข็ง ระบบแนะแนว และการโคชชิ่ง ตลอดจนการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิต โรงเรียนมีแนวปฏิบัติในสองส่วนดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง ผู้บริหาร ผู้บริหารกำหนดนโยบาย แนวทางการจัดกิจกรรมแนะแนวที่ชัดเจนครอบคลุม อย่างรอบด้านในสามขอบข่าย คือ ด้านการศึกษา ด้านอาชีพ ด้านส่วนตัวและสังคม อย่างเป็นรูปธรรมสอดคล้องกับสถานการณ์และบริบทของนักเรียน ส่งเสริมให้ครูแนะแนว ครูที่ปรึกษา ครูประจำชั้น ได้พัฒนาเทคนิคกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการแนะแนว การให้คำปรึกษา การดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิตนักเรียน พัฒนางานแนะแนวร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง กำกับติดตามการแนะแนวในสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบันและมีประสิทธิภาพ ส่วนที่สอง ครูแนะแนว ดำเนินการบริการงานแนะแนว ห้า ด้าน และจัดกิจกรรมครอบคลุมกิจกรรมแนะแนว สาม ขอบข่าย คือ ด้านการศึกษา มีการสร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียน การพัฒนาข้อมูลและช่องทางที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ตลอดจนสร้างนิสัยการเรียนรู้ตลอดชีวิต เช่น ระบบการศึกษาต่อ ที แคส กยศ โควต้า และการเข้าถึงแหล่งทุนการศึกษาต่าง ด้านการแนะแนวอาชีพ มีการสร้างเจตคติที่ดีต่อการทำงาน รับรู้โลกอาชีพที่สอดคล้องกับปัจจุบันและอนาคต และการค้นพบตัวเอง ตัดสินใจวางแผนเส้นทางการศึกษา เตรียมตัวและพัฒนาตนเอง ตลอดจนทักษะในการประกอบอาชีพ เช่น การทำแบบวัดแวว ความสนใจความถนัดทางด้านอาชีพ เป็นต้น ด้านส่วนตัวและสังคม มีการส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักและเห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่น รู้จักการปรับตัวและการแก้ปัญหา และพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะทางสังคม เพื่อให้มีบุคลิกภาพ มีความพร้อมในการดำเนินชีวิต มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี การเสริมสร้างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมชุมนุมตามความสนใจ และนำไปต่อยอดในการแข่งขันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อีกทั้งได้จัดทำหลักสูตรสตรีมในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยบูรณาการ ห้า สาระการเรียนรู้ คือ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม ศิลปะ และคณิตศาสตร์ โดยส่งเสริมให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ ทั้งในชั้นเรียนและนอกชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพในการเรียนรู้ได้ตามความสนใจ การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ และเศรษฐกิจพอเพียง จากพระบรมราโชบายสี่ด้านนั้น โรงเรียนได้ดำเนินการบูรณาการในกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีการจัดกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน กิจกรรมตรวจความเรียบร้อยในสถานศึกษา เป็นต้น สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีการจัดกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมถวายเทียนวันเข้าพรรษา เป็นต้น สาม มีงานทำ มีอาชีพ มีการจัดกิจกรรมโครงงานอาชีพ กิจกรรมฝึกประสบการณ์กับหน่วยงานที่ต้องการเรียนต่อในอนาคต เป็นต้น และ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี มีการจัดกิจกรรม ลูกเสือจิตอาสา กิจกรรมทำความสะอาดโรงเรียน และสถานที่สาธารณประโยชน์เป็นต้น เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้ดำเนินการบูรณาการในกิจกรรมต่างๆ เช่น การสร้างสิ่งของเครื่องใช้จากวัสดุในท้องถิ่น การสร้างมูลค่าของผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น เป็นต้น การส่งเสริมการอ่าน โรงเรียนได้มีการทดสอบการคัดกรองการอ่านการเขียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยนำผลการคัดกรองมาวิเคราะห์ และมีการจัดทำโครงการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย เพื่อจัดสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่านและการเขียน เช่น ฝึกอ่านและฝึกเขียนสำหรับนักเรียนที่อ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่อง จัดกิจกรรมเขียนตามคำบอกทุกครั้ง ก่อนทำกิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย จัดกิจกรรมแนะนำหนังสือน่าอ่าน และให้นักเรียนจัดทำบันทึกการอ่านหนังสือในห้องสมุด และบทความทางออนไลน์ เพื่อเสริมทักษะการอ่านของนักเรียนให้มีพัฒนาการที่ดียิ่งขึ้น การส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมในการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษาดังนี้ ผู้บริหาร ครู และนักเรียนในสถานศึกษา เป็นสมาชิกประเภทบุคคลในระบบ Mo Safety Center มีการจัดทำคู่มือสถานศึกษาปลอดภัย และแผนการดำเนินงานตามมาตรการสถานศึกษาปลอดภัย ที่ครอบคลุมทุกภัยที่อาจเกิดขึ้นทั้งในและนอกโรงเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานการดูแลความปลอดภัยของนักเรียน มีเครือข่ายความร่วมมือด้านความปลอดภัยในพื้นที่ ทั้งบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีช่องทางการติดต่อสื่อสารครอบคลุมทุกกลุ่มภัย โรงเรียนมีการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ผ่านการดำเนินงานตามมาตรการ สามป สองเงื่อนไข ป้องกัน สี่ภัย ใส่ใจทุกคน ด้วยรูปแบบ ที ดับเบิลยู เอส เอ็ม พี Model ภายใต้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ของ ดอกเตอร์วิลเลียม เอ็ดเวิร์ด เดมมิง ซึ่งมีกระบวนการและขั้นตอนการดูแลนักเรียนอย่างเป็นระบบ การเพิ่มและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนส่งเสริมพัฒนาเด็กพิเศษเรียนรวมใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล สนับสนุนนักเรียนทุกด้านตามความถนัดความสนใจ และความสามารถของผู้เรียนเป็นสำคัญทุกกิจกรรม ส่งเสริมเด็กพิเศษตามความถนัดและความสนใจตามแผนการจัดการเรียนรู้เฉพาะบุคคล จนมีรางวัลเป็นที่ประจักษ์ และมีการคัดกรองพหุปัญญาตามระบบ เอ็ม ไอ Test ของสพฐ ทุกระดับชั้น เพื่อนำมาวางแผนพัฒนาตามความสามารถความถนัดรายบุคคล การปรับหลักสูตรและการเรียนรู้ให้ทันสมัย โรงเรียนมีการปรับหลักสูตรและการเรียนรู้ให้ทันสมัยสอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่น สเต็มศึกษา เทคโนโลยี และการเสริมสร้างทักษะอาชีพ มีกระบวนการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย และมีแนวทางแก้ไขผลการเรียนสำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนไม่ผ่าน การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนมีการคัดกรองความเป็นเลิศแบบพหุปัญญา การคัดกรองความเป็นเลิศของผู้เรียนผ่านระบบ เอ็ม ไอ Test มีการส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนในด้านวิชาการ ด้านดนตรี กีฬา และการแสดงผ่านกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เช่น การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน การแข่งขันสัปดาห์วิทยาศาสตร์ การแข่งขันกีฬานักเรียน กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมวันสถาปนาโรงเรียน เป็นต้น การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โรงเรียนขับเคลื่อนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตยในโรงเรียน โดยสอดแทรกในกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ เช่น การเรียนการสอน กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาและของชาติ เป็นต้น การนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนได้เห็นถึงความสำคัญของการนิเทศภายใน จึงจัดให้มีโครงการนิเทศภายในสถานศึกษาขึ้น โดยให้ครูทุกคนได้รับการนิเทศภายในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของตนเอง ส่งผลให้นักเรียนได้รับการส่งเสริม พัฒนา แก้ปัญหาการเรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และส่งผลดีต่อการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาต่อไป โรงเรียนตลิ่งชันวิทยานุสรณ์ได้เตรียมความพร้อมอย่างรอบด้าน และมีความรัดกุม จึงมีความมั่นใจอย่างยิ่งว่าจะเปิดทำการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้มาตรการ องค์กรคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุข ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สวัสดีค่ะ